ผู้ประกอบการไทยแล้วต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ
คือคิดจากหลายมุมตั้งแต่รีวิวเรื่องออนไลน์เรื่อง traffic เรื่อง marketing ยันหน้าร้านเรื่อง location เขาเรื่องดีไซน์เรื่องของการจัดวางต่างๆ เรื่อง service design ไปดูหมดเลย ผมไปร้านไหนคนจะถามบอกว่าอะไรขายดี ถ้าเกิดใครตอบว่าขายดีทุกอย่างไอ้พวกเนี้ยมันไม่จริงอ่ะ
ASKVEE.
พี่เห็นอะไรจากการท่องเที่ยวบ้าง
ส่วนใหญ่ผมก็จะไปดูอย่างแรกพวกร้านขายดีเฮ้ยทำไมเขาขายดี ขายดีเพราะอะไร ใช่ไหมอาจจะดูจากรีวิวด้วยในขณะที่ไปลองทานลองดูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลองดูพวกเรตติ้งดูอะไรอย่างเงี้ยดู location คือคิดจากหลายมุมตั้งแต่ภายนอกเลยตั้งแต่รีวิวเรื่องออนไลน์เรื่อง traffic เรื่อง marketing ยันหน้าร้านเรื่อง location เขาเรื่องดีไซน์เรื่องของการจัดวางต่างๆ เรื่อง service design ไปดูหมดเลยเมนูบริการดีไหมราคาดีหรือเปล่า การดูแลลูกค้าดีหรือเปล่า ลูกค้าที่เข้ามาเป็นยังไง การทำร้านให้เป็น content platform ดีหรือเปล่า คือคนไทยพูดน้อยเรื่องการทำให้เป็น content platform มันแปลง่ายๆ คือร้านคุณน่าถ่ายรูปหรือเปล่า แต่ทุกคนเนี่ยไปตีความว่าร้านสวยหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะ content platform คือเราสังเกตบางร้านคือร้านอาจจะเล็กมาก แต่ว่าเมนูมันน่าถ่าย เชฟมันน่าถ่ายกริยาในการทำน่าถ่าย อย่างคุณไปกินพวกโอมากาเสะอย่างเงี้ยร้านเล็กมากโคตรแคบเลย แต่เชฟมันอธิบายทุกอย่าง คุณก็ไปถ่ายตอนมันพูด อันนี้เขาเรียกว่า content platform คนไทยไปโฟกัสคือต้องร้านใหญ่ๆที่กว้างๆ หรือว่าต้องดีไซน์แบบตรงนั้น ซึ่งตรงนั้นมันแพงไง ทุกคนมันไม่มีอาจจะไม่ได้มีทุนขนาดทำร้านแบบ1ไร่อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ไปศึกษาดูจากตรงนั้น หรือว่าแล้วแต่เราก็ดูต่อว่า แล้วแต่ละคนมันมาเพราะอะไรสั่งเมนูไหน สังเกตผมไปร้านไหนคนจะถามบอกว่าอะไรขายดี ถ้าเกิดใครตอบว่าขายดีทุกอย่างไอ้พวกเนี้ย มันไม่จริงอ่ะมันจะมีเมนูซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยพอตรงนั้นเราก็ลองสั่งมากินดูอะอะไรประมาณเนี้ยเปรียบเทียบง่ายๆคืออย่างเมืองไทยอ่ะอยากรู้ว่าร้านตามสั่งร้านไหนขายดีนะให้สั่งเมนูหมูกรอบ คือถ้าเกิดเมนูหมูกรอบคุณสดแล้วมันกรอบอ่ะแสดงว่ามี2อย่างคือขายดีแล้วก็ เชฟอ่ะเก่งที่จัดการเรื่องหมูกรอบได้ดีถูกปะอะไรแบบเนี้ยเราก็จะดูตรงเนี้ยวิธีการง่ายๆเนาะแล้วเราก็เอามา apply กับธุรกิจได้คือพอเราเป็น consult เราเจอลูกค้าหลายเคสใช่ป่ะเราไปตั้งแต่ดูพวกโรงแรมพวกเสื้อผ้าร้านอาหารหรือว่าสิ่งที่เราชอบผมไปชอบไปดูพวกอุปกรณ์ดนตรีอุปกรณ์ outdoor หรือว่าต่างๆนานาที่ต้องไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เห็นว่า landmark แต่ละประเทศอ่ะมันมีจุดเด่นอะไรก็เอามาเรียนรู้ได้ว่าเฮ้ยทำไมเมืองไทยจริงๆเนี่ยถ้าจังหวัดนี้คนเยอะกว่านี้เพราะแบบนี้เศรษฐกิจมันภาพรวมจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันก็จะ reference ได้นะเพราะว่ายุคเมื่อก่อนมันก็ทำแบบนี้แหละผังเมืองในประเทศหนึ่งมันก็อาจจะเอาไอเดียมาจากประเทศอื่นอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งเบื้องต้นที่เกิดอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ
ผู้ประกอบการไทยจะสามารถปรับตัวให้เท่ากับต่างประเทศได้ไหมและต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ในเรื่องของการท่องเที่ยวผมว่ามันก็ตอบเรื่องเดียวคือเรื่องของความสามัคคีแหละคือประเทศไทยมันมีของดีเยอะ แต่ทีเนี้ยมันต้องจับเป็นกลุ่มไงมันไม่ใช่แบบ ฉายเดียวอ่ะคือลองคิดดูอย่างพวกญี่ปุ่นน่ะแต่ละอำเภอมันก็เป็นธีมเลยนะคือไปเพื่ออำเภอนี้ครั้งหนึ่งผมไปเคยพาแม่ไปเขาดาวพวกด้านใต้อะฟุกุโอกะมั้งแถวๆนั้นอ่ะคือมันเป็นแค่ถนนเส้นเดียวเองนะแล้วก็เป็นคิดถึงตลาดนัดธรรมดาที่แบบเป็นเส้นๆอ่ะแล้วก็มีขายขนมขายของที่แบบคนไปลงตรงนั้นอย่างเดียวอ่ะแล้วรถบัสมาตั้งหลายชั่วโมงเพื่อมาทิ้งไว้ตรงต้นทางปล่อยให้เดินไปสุดทางแล้วก็รับกลับอ่ะ คืออารมณ์แบบนี้ถ้าเกิดเราไปญี่ปุ่นเราจะเจอ feel นี้มากคือมันเป็นก้อนแล้วก้อนนั้นอ่ะ ที่สำคัญคือมันไม่เหมือนกันไงไม่ได้ลอกกันไงคือในนั้นมันก็จะมีหลายอย่างอ่ะเช่นเราไป บางคนก็ไปอะไรไปฮอกไกโดไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมีตั้งแต่มีไอติมมีเค้กมีชีสเค้กมีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ซ้ำพอมีความวาไรตี้มีความเจ๋งอยู่ด้วยกันอ่ะคนที่จะไปเที่ยวมันมองว่าไปแล้วมันคุ้ม พอมองอย่างนั้นปุ๊บไปแล้วมันคุ้มพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากมาไงแต่สมมติถ้าเกิดบางจังหวัดอย่างเช่นอะไปในจังหวัดนั้นมีอาหารแค่ประเภทเดียวแต่มีหลายร้านที่ทำเหมือนกันเลียนแบบกัน คนก็อาจจะไม่ค่อยอยากไปนึกออกไหมอย่างไปซีฟู้ดมีแบบปูเป็นปูเป็นกว่าปูเป็นสุดปูเป็นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าไปเขาไม่ได้อยากไปแบบเช็คว่าอันไหนดีไม่ดีแต่เขาอยากไปคือเออไปทั้งทีเนาะมาทั้งทีเขาอาจจะไม่ได้มาบ่อยอะก็แบบให้คุ้มผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดส่วนอื่นผมว่าไม่ต้องพูดอยู่แล้วว่าของไทยเจ๋งๆเยอะคือเรื่อง location เรื่องของความสวยงามเรื่องของความเขียวเรื่องอะไรประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่พวกยุโรปหรือว่าอะไรพวกนั้นมันไม่มีไง
ว่าสัญญาณอะไรที่ควรระวังควรดูให้ดี
ควรระวังจริงๆหรอผมก็คิดว่าคงดูเรื่อง cash flow แหละเรื่องการจองปกติถ้าเกิดธุรกิจท่องเที่ยวมันรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วมันเป็นการจองล่วงหน้าอยู่แล้วพวกนี้จริงๆเขารู้อยู่แล้วนะคนที่อยู่ในวงการอ่ะมันไม่ใช่สัญญาณแบบอยู่ดีๆเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือผมว่าตั้งแต่เรื่องของอะไรมีเมื่อก่อนมี PM 2.5 มีก่อนจะมีโควิดอย่างเงี้ยมันก็มีสัญญาณเรื่องของการลดลงของลูกค้าอยู่แล้วแหละตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาจับต้องได้อยู่แล้วมันไม่น่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อ่ะ